Nerd Review
It's time.
Dune Part One ต้องย้ำนะฮะว่า Part One
ต้องต้องต้องย้ำว่า part วันแต่ไม่บอกไว้ในโปรโมท
แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นแฟนหนังสือเอยอะไรเอยเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องมันเยอะมากเลยก็ควรจะต้องมีการแบ่งภาคกัน
อ่า ดูนนะฮะจากนวนิยายชื่อเดียวกันนะของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตนะครับก็เป็นคนที่เขียนนวนิยายวิทยาศาสตร์เนี่ยหลายเรื่องมากนะฮะแต่เรื่องดังสุดๆเลยเนี่ยหนึ่งนั้นก็จะมีดูนจะเป็นเรื่องราวที่ยาวมากนะฮะหนังสือของดูนเนี่ยไม่จบแค่เรื่องดูนนะฮะมันยังมีภาคต่ออีกอย่างเช่น
เออ ครับผม ครับ อือฮึ อือฮึ
Dune Messiah นะ Children of Dune นะฮะ God Emperor of Dune นะฮะคือยาวคือมี
ครับ ครับ อือฮึ
ห้าหก เล่มนะครับ
เขาเขาถึงเรียกมหากาพย์
มหากาพย์นะเป็นแรงบันดาลใจให้ภาพยนตร์ไซไฟในยุคนั้นหลายๆเรื่องอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างแรงบันดาลใจสุดๆเลยนะก็จะเป็น Star Wars หรือว่าเรื่องเรื่อง
อือฮึ ครับ อืม อืม
Game of Thrones ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ Game of Thrones ด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับเดี๋ยวเล่าเรื่องย่อให้ฟังนะเป็นเรื่องราวของพอล
ครับ
อาเทรดิสนะครับซึ่งเป็นทายาทของตระกูลบ้านอาเทรดิสซึ่งได้เหมือนกับมี
ครับ อืม
vision นะในการเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่าในอนาคตหรือเปล่านะฮะในความฝันของตัวเองนะได้ฝันถึงดาวอารักคิสนะครับซึ่งเป็นดาวที่อุดมไปด้วย
อืม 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 อืม
spice spice เนี่ยเป็นสิ่งของที่มีมูลค่าสูงสุดในจักรวาลมีความสำคัญในการเอาไปใช้เหมือนกับเป็นยาเส้น
อืม
หรือว่าเป็นยาหลอนประสาทบางอย่างแต่มันมีประโยชน์ในการที่จะเดินทางข้ามข้ามหมู่ดาวต่างๆซึ่งพอเทรดิสเนี่ย
อ่า อืม
ฝันถึงดาวดวงนี้ก่อนที่จะได้ไปดาวดวงนี้ด้วยซ้ำแล้วตัวพอลเนี่ยได้พบว่าครอบครัวของตัวเองเนี่ยต้องเดินทางไปเก็บเกี่ยวไอตัว spice ตัวนี้ให้กับทางจักรพรรดิแทนครอบครัวเดิมซึ่งครอบครัวนั้นชื่ออะไร
อืม ฮักคนแน่น
ฮาคอนเนนซึ่งจักรพรรดิหรือจักรวรรดิจักรอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเป็นคนสั่งมาคราวนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยพอฟังปุ๊บเนี่ยเรื่องมันจะหลายเรื่องแล้วเรื่องแรกคืออีพอลเนี่ยมีความสามารถบางอย่างในการฝันถึงดาวดวงนี้ฝันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในดาวดวงนี้ก่อนที่ตัวเองจะไปถึงอันนี้เรื่องที่หนึ่งนะ
อืม อ่าฮะ
แล้วแยกแยกทีละเรื่อง
อ่า
เรื่องที่สองก็คือพอลเนี่ยมันเป็นลูกของเลโตเลโตเนี่ยมันเป็นหัวหน้าบ้านอาเทรดีหรือว่าเป็นตระกูลอาเทรดีแหละซึ่งไอตัวจักรวรรดิหรือจักรพรรดิเนี่ยซึ่งเป็นคนที่เหมือนกับปกครองจักรวาลอารมณ์ประมาณนี้นะครับได้สั่งให้เปลี่ยนมือคนที่ดูแลดาวที่อุดมไปด้วยวัตถุดิบที่มูลค่าสูงที่สุดในจักรวาลเนี่ย
อืม อ่าฮะครับ อ่าฮะ อ่า
ให้เปลี่ยนมือกัน
อ่าฮะ
นะครับพอเปลี่ยนมือเสร็จไอคนที่เคยมีสัมปทานอยู่มันก็ไม่พอใจแล้วยังไม่พอนะครับต้องไปเผชิญหน้ากับกลุ่มชนพื้นเมืองนะฮะเฟรเมนนะครับ
อืม อ่าเฟรเมน
ที่เป็นคนที่เป็นพื้นถิ่นที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
ครับ
กึ่งๆว่ารับศึกสองด้านฝั่งหนึ่งก็จะมีคนไม่พอใจ
ครับ
ที่ไปยึดสัมปทานเขาในขณะเดียวกันฝั่งหนึ่งก็ต้องพยายามประสานสัมพันธ์กับทางคนพื้นเมืองด้วย
ใช่
มันก็เลยทำให้เกิดความคอนฟ lict หลายเรื่องนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่เป็นเส้น
อืม
main หลักก็คือเรื่องของพอลเทรดี้หรือว่าตัวละครของทิโมธีชาลาเม่เนี่ยที่ดันเนี่ยมีนิมิตมี ชะตากรรมบางอย่าง
อือฮึ
กับดาวดวงนี้ซึ่ง
อ่าฮะ
ก็ไปค้นพบกันได้ในภาพยนตร์ Dune Part หนึ่ง ประมาณนี้นี่คือเรื่องย่อ ฟังเรื่องย่อปุ๊บทุกคนแม่งตาแตก <laughs> นี่
<laughs> นี่คือเรื่องย่อแล้วเหรอพี่ พี่ย่อให้ผมแล้วจริงๆใช่ไหม
<laughs> นี่คือย่อแล้วนะคือมันเป็น main plot ซ้อน
อ่า
main plot ซ้อน main plot แต่มันซ้อนสามซ้อนสามซ้อนการดู
เออ
Dune เนี่ยนะฮะการดู Dune เนี่ยสิ่งที่คุณควรต้องเข้าใจก่อนมันจะมีคนอยู่สองกลุ่มซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้ไม่ผิดกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่อายุยังน้อยนะยังไม่ได้อาจจะยังไม่ได้เรียนเรื่องของประวัติศาสตร์การเมืองหรือว่าประวัติศาสตร์การปกครองการรบหรือว่าเรื่องของเรื่องราวของประวัติศาสตร์โลกอะไรก็ตามนะฮะ
อ่าอ่า อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ยิ่งเป็นเด็กในเมืองไทยที่เรียนแต่ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะฮะดังนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์
อืม
international เนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจสายเนี้ยพอเข้าไปดูหนังเรื่องนี้เปิดใจกว้างๆนะแล้วปล่อยให้ปล่อยให้เดนิสเวลเนอร์ผู้กำกับของหนังเนี่ยพาคุณไหลไปกับเรื่องนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะฮะ
อืม
จะมีอีกสายหนึ่งพออ่ะเราสองคนหรือว่า
เราสองคนเนี่ย อ่า
คนที่พอจะมีความรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์สากลหน่อยพอเข้าไปดูหนังเรื่องนี้มันก็จะเอ๊ะหลายเรื่องเอ๊ะแรกไอ้เหี้ยโพคาฮอนทัส
อืม อ่าอ่าอ่า
colonization การขยายอำนาจการยึดครองนะฮะเรื่องของ
อ่า อือฮึ
power dynamic นะฮะการเปลี่ยนถ่ายอำนาจหรือว่าผู้ปกครองอย่างจักรพรรดิเนี่ยพยายามที่จะมีมีเมืองเล็กเมืองน้อยถูกไหมฮะเมืองที่อยู่ในการคุ้มครอง
อือฮึ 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 การการครอบครอง
ใช่แล้วก็พยายามที่จะเสี้ยมให้สองเมืองที่มันอยู่ในการครอบครองเนี่ยมันมีคอนฟลิกต์กัน
อืมโดมิเนนต์อือฮึ ห้ามกัน อ่า
เพื่อที่จะทำให้สองเมืองนี้มันตัดขาตัดแขนกันเองตัวเองจะได้คงสภาพของอำนาจเอาไว้โดยที่อาจจะมีคนตีกันบ้างก็ไม่เป็นไร
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อะไรประมาณนี้นะฮะมันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้ด้วยนะฮะหรือว่าเรื่องราวของการใช้สัญลักษณ์หรือเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะฮะ
อืม อือฮึ
การพูดถึงผู้มาโปรดนะผู้ปลดปล่อยนะตัวแทนที่เป็นศาสดา
อือฮึ อ่า อืม
ในการที่จะเข้ามาแทรกซึมว่าทำท้องถิ่นเพื่อทำให้ colonization หรือการยึดครองเนี่ยมันถูกหลักถูกเกณฑ์กับคนพื้นถิ่นแต่อาจจะไม่ถูกหลักถูกเกณฑ์ในมุมมองของคนที่ที่เข้าใจอะไรบางอย่าง
อืม อือฮึ อือฮึ
อะไรประมาณนี้นะ
อืม
สามโครงสร้าง
อืม
ที่มันวิ่งวนอยู่ในภาพยนตร์เรื่องดูนนะฮะหรือว่านิยายดูนของอ่าแฟรงค์เฮอร์เบิร์ต
อธิบายง่ายๆนะเหมือนอาหารจานนี้เป็นอาหารจานใหญ่เว้ย
แล้วมีหลายเมนู
องค์ประกอบเยอะมาก
ใช
นึกออกไห่มคือแบบเอ่อคุณจะทำแค่เสิร์ฟไข่เจียวกับข้าวสวยอย่างเดียวไม่ได้นะอันนี้จะต้องเป็นไข่เจียวเสิร์ฟข้าวสวยแล้วก็มีอ่ะข้าวสวยนี่ขอโทษนะครับต้องเอาไปทำเป็นอ่าเป็นริซอตโต้อย่างเงี้ยไข่เจียวเนี่ยแทนที่จะทำเป็นไข่เจียวแบบทอดแบบง่ายๆตอกไข่สองฟองตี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 แล้วก็ไปไปทอดไม่ใช่อะฮะไข่เจียวของคุณจะต้องทำให้มันเหมือนกับเป็นแบบออมเล็ตญี่ปุ่นอะแล้วก็ขอโทษนะฮะจะต้องมีการแซมด้วยตัวอ่าวัตถุดิบอย่างเช่นอ่าอาจจะมีเห็ดหอบผัดเนยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเอาแต่พูดง่ายๆคือพูดง่ายๆว่าผมจะอธิบายว่าอาหารจานเนี้ยมันคืออาหารจานใหญ่แต่มันมีองค์ประกอบเยอะมากในการทำกว่าจะเสร็จหนึ่งจานได้นี่คือแบบใช้เวลา
เออ เอามากลับมา เออ คุณเพิ่งไปดูมาเป็นไงเดินออกมาแล้วรู้สึกไงน้ำลายไหลยืมแหม
อือฮึ เออ อะไรวะเนี่ย
ยาวที่ไป
ไม่ผมรู้สึกว่าเดนิสวิลเนิฟทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้ว
เออเข้ามือเลยนะ
โอเคผมผมทักคุณอ้ำก่อนที่เราจะมาไลฟ์กันเนี่ยเอาจริงผมก็พูดได้เลยว่าผมพอจะยังมี problem บางอย่างกับเรื่องราวในหนัง
กับการ การหายของตัวละครเนี่ยอันนี้คุณด้าพูดมาก่อนนะฮะอ่ะ
อ่าก็คือมี problem อยู่บ้างแล้วก็เรารู้สึกเหมือนว่ามันมีการตั้งข้อสังเกตข้อสงสัยกับเรื่องบางเรื่องเหตุการณ์บางเหตุการณ์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้บอกเล่าแบบละเอียดขนาดนั้นบางทีทำให้เรา
แล้วก็ทิ้งไว้
เออบางทีทำให้เราเกิดหลุมแต่เป็นหลุมความความกระหายที่อยากจะรู้นึกออกปะ
เออเออเออ
เพราะผมพูดเลยเอางี้ผมพูดอธิบายอย่างหนึ่งคือผมมีความรู้สึกกับ Dune ไงไหมตอนแรกผมคิดว่าหนังมันจะเนิบช้ามากแต่ปรากฏว่า
ไม่เนิบ
ไม่ขนาดนั้น
มันไหลเลย
มันไหลมันกลับกลายเป็นว่ามันเป็นหนังเดนิสที่เล่าเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
<laughs> เอางี้เอาจริงๆผมมาเห็นในเฟซ
เออ อ่าฮะ
มีสอง polar เลยสองขั้วเลยขั้วหนึ่งคือบอกง่วงอีกขั้วหนึ่งคือบอกไหล
เออ
ผมอ่ะเป็นขั้วไหลผมมานั่งไหลเลย
เออ
ผมนั่งโอ้โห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 คือเหมือนแมทริกอ่ะเสียบปุ๊บ
เออ เออ
จริงใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไหลสุดของ Villeneuve แล้ว
คือเทียบกับอ่าเดนิสอีกหลายๆเรื่องกับหนังเรื่องนี้ไหลสุดแล้วก็ไปไวสุดแล้วก็
เนื้อเรื่องเยอะสุดเนื้อเรื่องแบบ
ใช่ เฮ้ยจริงๆนะคือคือมันมันจะแตกต่างจาก Blade Runner สองศูนย์สี่เก้าเว้ยตรงที่ว่า Blade Runner เนี่ยจริงๆอ่ะเนื้อหาจริงๆอ่ะมันเยอะไหมไม่เยอะ
มันไม่เยอะแต่มัน personal
อ่ามันค่อนข้างเป็นอะไรที่มัน deep deeply อ่ะ deeply personal อ่ะ
มันส่วนตัวเอ
เออมันเป็นเรื่องของการเดินทาง
อ
journal โดยส่วนตัวของตัวละคร
ของตัวเอ่อ
ไลออนกอสลิงอ่ะ
เอ่อไลอัมกอตลิง
เออ
เอ่อไลอัมกอสลิง
เออ คือถ้าเกิดคนจะรู้สึกอ่าติดภาพว่าเดนิสทำ Blade Runner สองศูนย์สี่เก้ามาแล้วจะต้องมาทำ Dune เนี่ยก็จะมีคนบางบางคนก็จะคิดว่าโอ้ชิบหายแล้ว
เออ
จะไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยแต่ผมอะแต่ผมก็คิดว่ามันมีหลายคนที่
เออ
traumatize นะ traumatize คืออารมณ์แบบมันมาจากคำว่า trauma กูดูเดนิสมาตลอดอะแล้วกูยึดติดกับความรู้สึกที่ว่าเดนิสแม่งเป็นคนเนิร์ฟอะเข้าใจป่ะ
อือฮึ อือฮึ คน
เดนิสเวลเนิร์ฟเป็นคนเนิร์ฟเนิร์ฟนะฮะเป็นคนที่หนืดและช้าเข้าใจไหม
วิลเนิร์ฟเป็นคนเนิร์ฟ <laughs> เออ
ดังนั้นเนี่ยในมุมของคนดูบางคนที่อาจจะเป็นแฟนหนังเป็นคอหนังนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วพอมาดู Dune เนี่ยเรารู้สึกว่า
อืม
Dune เนี่ยมันให้บรรยากาศให้กลิ่นใกล้ๆกันก็จะคิดไปเลยว่าแม่งง่วงเพราะว่าง่วงมาหลายเรื่องแล้วมัน
อืม อืม อืม
traumatize มากมัน
เออ
มันมีจุดจำในหัวว่าไอ้กูจะต้องง่วงแล้วเข้าไปเสร็จก็เลยรู้สึกง่วงแต่เราเหมือนกับเราตื่นเต้นกับเนื้อหาของ
ใช่
Dune เนี่ยเพราะว่าเราไปอ่านโครงเรื่องของนิยายอ่ะมานิดหนึ่งพอนั่งดูแล้วเรารู้สึกว่าเออก็อยากรู้ว่าเขาจะเสนอยังไงใช่ไหมแล้วเดนิสก็โอเคนะพยายามที่จะเล่าเรื่องที่มันต้องสร้างโลกอ่ะ
เออ ครับ world building อ่ะ
เออ world building world building มันยากนะคุณ
เออ
ยากจริงๆแล้วยิ่งถ้า
ยากจริง
world building เนี่ยยากสุดคือภาคแรกคุณจะทำยังไงในการที่ทำให้คนทุกคนเข้าใจทุกอย่างที่กูพยายามจะเล่าให้มึงฟังโดยที่มึงไม่หลับไปก่อน
ใช่
<laughs> คุณรู้ไหมว่าของเดวิดลินใช้วิธีอะไรเออ
ฉบับเดวิดลินเมื่อประมาณปีแปดสิบแล้วนะแถวๆนั้นโอเค
เออเขาใช้วิธีการเขาเล่าแบบตรงๆคือถ้าตรงไหนที่กูรู้สึกว่าเนื้อหามันเยอะมากในหนังสือแล้วแต่กูอยากใส่กูก็ให้เป็น
อืม
voice over ไปให้หมดแล้วเอาภาพมา
อืม
ตัดที่ตัดที่หาอะไรแต่ของ
อ่า
Villeneuve เนี่ยทำให้คนดูอะไหลไปกับเรื่อง
อืม
เออแล้วก็พยายามที่จะทำให้พวก narrator พวกการพากย์เสียงหรือ voice over ต่างๆเนี่ย smooth และมีความสมจริงสมจังมากที่สุด
อ่าแต่ก็ไม่พยายามทำให้มันเหมือนกับเป็นเป็นจุด point สำคัญขนาดนั้น
เออ
คือคือบางคนจะรู้สึกว่าการดูหนังที่แบบมี narrator มาเล่าเรื่องที่มันเป็นเชิงสำคัญอ่ะบางทีจะรู้สึกว่าแบบ
กูจะกูจะหลับแล้วไอ้เหี้ย
อึดอัดเยอะไปบางทีก็แบบอืมง่วง
เพราะเพราะมันเป็นคนนอกไงมันเหมือนเป็นคนนอกไงดูนประมาณนี้แล้วกันผมคิดว่าเราเยอะแล้วล่ะเพราะว่าถ้าไปดูหนังอ่ะก็จะเยอะเหมือนกัน
อ่ะ อืม เอางี้แต่พูดได้เลยว่าเป็นหนังที่คอนเทนต์เยอะและก็หนา
world building อ่ะอย่างที่เราบอกกันละ world building คือการสร้างโลกทั้งโลกใหม่มันมันไม่ไม่ใช่โลกที่เรารู้จัก
เออ อ่ะ อือฮึ
ดังนั้นการทำ world building เนี่ยมันต้อง informative มากคือใช้ word ใช้อะไรเวลาดูหนังเรื่องนี้ถ้าสมมติว่าใครที่ยังไม่ได้ไปดูแนะนำหายใจเข้าลึกนะฮะอย่ากินข้าวเยอะนะไม่ง่วงนะครับ
อืม อ่า ครับ
ตั้งใจดูนะฮะแล้วก็ฟังนะเพราะว่า
อือฮึ ครับ
wording ทุก word คำทุกคำซีนทุกซีนผมบอกเลยมีซีนหนึ่งผมอยากเล่า
อืม
ผมอยากเล่าแล้วผมอยากถามคุณด้วยคุณรู้สึกไงเป็นซีนที่ผมชอบมากทรงพลังสุดๆซีนรดน้ำอินทผลัมมันเป็นเรื่องราวของคนสองคนนะเป็นคนพื้นเมืองเป็นคนพื้นเมืองที่รดน้ำต้นไม้ซึ่งในดาวอาราคิสเนี่ยน้ำเนี่ยเป็นเหมือนทองคำประเด็นคืออย่างนี้
อืม อืม เออ อืม
น้ำเนี่ยมันมีมูลค่ามากแต่เอาน้ำมารดต้นไม้เนี่ยซึ่งต้นไม้นั่นคือต้นอินทผลัมนะครับซึ่งเป็นต้นที่เอามาจากที่ไหนก็ไม่รู้พอลเนี่ยก็เห็นต้นอินทผลัมอยู่
ครับ อืม
หกเจ็ด ต้นแล้วก็เดินมาคุยกับคนที่เป็นคนรดน้ำเขาคุยเล่นประมาณว่าเออต้นไม้มันเจ๋งนี่เนาะแต่คุณเทน้ำลงไปมันมันเสียมันเปลืองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม มันเปลืองน้ำเปล่าอืม
คนที่เป็นคนรดเขาก็บอกว่าต้นอินทผลัมหนึ่งต้นกินน้ำเท่ากับคนห้าคนทุกต้นเนี่ยกินน้ำเท่ากับคนสองร้อยคนพอเขาบอกว่าถ้ามันเปลืองน้ำขนาดนั้นก็ตัดต้นไม้ทิ้ง
อืม
แล้วก็เอาน้ำไปให้คนดีกว่าคนที่รดน้ำต้องบอกว่าไม่ได้หรอกอันนี้มันเป็นต้นศักดิ์สิทธิ์
อืม
สิ่งที่พยายามจะสื่อคือ
ครับ
บางครั้งมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้เห็นคุณค่ามนุษย์ด้วยกันแต่กลับไปเห็นคุณค่าสิ่งที่พวกมึงสร้างกันเองสิ่งที่มึงมโนกันเองว่ามันมี
อืม
value อย่างเช่นต้นอินทผลัมซึ่งมันก็คือต้นไม้ธรรมดาที่เสือกมีลูกแล้วมึงก็กินก็จบเข้าใจป่ะ
อ่ะ
แต่ประเด็นคือมึงกลับไม่ไม่ได้เห็น value ว่าถ้าต้นอินทผลัมอ่ะที่แม่งก็เป็น alien species อ่ะคือเป็นต้นไม้ที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม
เออมาแย่งน้ำคนในพื้นที่ซึ่งจะตายกันอยู่แล้วอ่ะตั้งสองร้อยคนมันคิดยังไงมันก็ไม่
อืม
make sense มองภาพไหมฮะแต่ถ้าคิดในมุมของคนที่มีศรัทธาคิดในมุมของคนที่เชื่อในในความเชื่อในความหวังบางอย่างเนี่ยการรดน้ำอินทผลัมหรือการปลูกอินทผลัมในมุมมองของพวกเขาเนี่ย
เข้าใจ อืม
มันคือการเลี้ยงความหวังเลี้ยงความฝันเลี้ยงความหวังคนด้วยคุณค่าที่ควรจะมอบให้คนแต่ไม่มอบไปมอบให้กับสิ่งที่มองไม่เห็นจุดนั้นเนี่ยมันเลยทำให้เราเรามานั่งวนคิดว่าเออเฮ้ยแค่เรื่องความเชื่อเองเนาะเรากลับลดทอนคุณค่าของมนุษย์แล้วไปให้ความสำคัญกับอะไรที่เรามองไม่เห็นได้ขนาดนั้น
อืม อืม ใช่
อ่าอ่ะให้คะแนนกันเลยนะฮะ
อืม ยับ
คุณด้าให้เท่าไหร่
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเล่นมุกกับฟาสเก้าเพราะว่าผมให้เก้าแต่กลับหัวใช่ไหม
เออ เออ
อันเนี้ยไม่กลับหัวเก้าเลยจ้า
เก้าเลยจ้า ผมให้สำหรับผมนะ ผมให้สิบนะ ผมรู้สึกว่ายาก
ครับ
มันเป็นงานที่ยากแล้วผมคิดว่าเดนิส
เออ
วิลเนิฟเนี่ยต้องให้เครดิตเขาจริงๆ เขาเป็นผู้กำกับคนหนึ่งที่มีความต่อเนื่องในการผลิตงานดีๆ
อ่า ผมผมอยากใช้คำว่าเดนิส วิลเนิฟสำหรับผมมองผมนะผมว่าเขาเป็นผู้กำกับที่หลายคนอาจจะมองว่าชอบทำงาน art อารมณ์ artist สูงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมพูดอย่างนี้นะว่าผมรู้สึกว่าหนังทุกๆเรื่องที่เขาทำอะ detail ที่เขาใส่ลงไปในทุกๆงานเนี่ยมันมีความแตกต่างของมันอยู่ทั้งนั้นเลยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Sicario
เออเออ
เฉพาะภาคแรกเนี่ยคือผมรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นหนังแบบที่มัน tense เรามากๆมันบีบเรามากๆแล้วรู้สึกว่าเราอึดอัดกับการที่อยู่ในช่วงเวลาแบบนั้นอะอึดอัดมากมันหนักมากอะมันบีบเรามากอะ
อืม คือ พยายามใช้มุมมองของตัว
อืม
Emily Blunt ในการพาผู้คนเข้าไปใน
เออ ใช
ในเอ่อ
่
situation ที่มันค่อนข้างจะอาศัยอยู่ยากอะง่ายๆ
อ่ะ อยู่ยากอ่ะแล้วพอมาพูดถึง Arrival อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกอีกลักษณะหนึ่งแต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับการที่เรากลายไปเป็นแบบเอมี่อดัมส์ก็คือตัวละครที่เหมือนกับนักภาษาศาสตร์ที่เหมือนกับว่าจะต้องไปเรียนรู้ภาษาอีกภาษาหนึ่ง
อะไรประมาณนี้ดังนั้นมันมันก็ค่อนข้างยาก
ภาษาต่างดาวอย่างเงี้ย
แต่ในขณะเดียวกันคือคือการเดินทางของ
เออ อือฮึ
personal journey กับเรื่องของคนทั้งชาติ
ครับ ใช่
คนทั้งประเทศ คนทั้งโลกอ่ะ
เออ
อ่ามันเดินไปพร้อมกัน
ใช่
การเรียนรู้ภาษามันกลับกลายเป็นว่าเป็นการไปเรียนรู้ตัวเองอีก
อ่ะ
เอออะไรประมาณนี้
โอเคอ่ะแล้วมอพอมา Blade Runner เนี่ยก็ก็ได้เห็นอีกลักษณะงานหนึ่งของเขาว่าโอเคคือถึงเวลาที่จะต้องมาเล่าเรื่องที่มันมีความเป็น originate ของมันแต่ขณะเดียวกันก็ต้องพยายามเก็บบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเป็นการคารวะงานครูก็คือตัว Blade Runner ภาคแรกเนี่ยเนาะก็คือต้องทำตรงนั้นไปด้วยแต่ขณะเดียวกันคือตัวเองก็ต้องพยายามสร้างพัฒนา develop เนื้อเรื่องบางสิ่งหรือว่าสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เกิดความแตกต่างจากตัวภาคแรกด้วยซึ่ง
อ่าโอเค
ผมผมเลยจะบอกว่าโอเคเดนิสวิลเนิฟเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่าคือแอดอัดแอคอาร์ตมากขนาดไหนแต่ผมผมพูดเลยว่าเดนิสวิลเนิฟตอนจังหวะเวลานี้มันคือผู้กำกับที่
ชั้นอ๋องชั้นอ๋อง
เครดิตอะเครดิตคือแบบคือคุณทำอะไรมาเหอะเราดูหมดอะ
เออ เป็น
เออ
ผู้กำกับที่ขึ้นชั้นเดียวกันกับโนแลนละในใน vision ของผมนะที่ผมชอบมากๆนะอ่าก็จะมีโนแลนถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะฮะเอารุ่นใหม่ๆก่อนนะก็จะมีโนแลนมีเนอร์เวลเนิฟนะฮะแล้วก็จะมีเจมส์กันที่
ในความรู้สึกเราใช่ใช่ใช่ อ่า อือฮึ อือฮึ
สามคนนี้จะเป็นสามคนสำหรับผมที่ผมรู้สึกว่ามึงทำอะไรกูก็ดู
ก็ใช่
จริง